ของที่เขาพอที่ได้ผลผลิตมันก็ตาย
ก็ไม่ได้
ก็บ่ได้
อันนี้ปลูกอะไรเนี่ยโพด
มันก็ข้าวโพดมันก็แปลงคุณแต่ช่วงล่างก็บ่ได้เน่าเบิด
ที่ อ่า
เพราะน้ำมันที่ไหลทะลักจาก
งั้นก็เธอก็เอารถไปเอาลูกทิ้งไว้แม่ ทำฟรีไหมอ่ะ
บ่อสาธารณะเสียหาย ทำให้น้ำใช้ผลประโยชน์ไม่ได้ในกับชุมชน แล้วก็ปล่อยลง
ตั้งแต่500ขึ้นไปยื่นทำมาตรฐานฟาร์มได้ แต่ในส่วนของพงวิรุณฟาร์มเนี่ย เขาเลี้ยงเองเชือดเองเขาไม่ยังแล้ว
ทั้งหมดมันเดือนมกราคม65หมดอายุ ครับมกราที่ผ่านมาเพราะว่านี่งบประมาณ
ไม่มันจะ บ่อนี้มันจะพักสูดขึ้นมาทีละบ่อทีละบ่อ บ่อ ถ้าป่าปัญหาเห็นว่ามีโรงงานหมูในพื้นที่เนี่ยมีการปล่อยน้ำเน่าเสียน้ำอะไรเราเดือดร้อนยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ไม่สามารถที่จะปลูกผักหรือว่าทำไร่ทำสวนอะไรได้เลยค่ะ
อืม
เอามาลดเอามาใช้ก็ไม่ได้ แล้วก็แต่ก่อนนี้เป็นที่เลี้ยงปลาได้ค่ะปลากระชัง
อืม อืม
แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะปลาตายอะไรตายหมด
ตอนนี้ ตอนนี้เราเรื่องของผลกระทบเนี่ยนอกจากน้ำเน่าเสียแล้วการเกษตรเสียหายแล้วเนี่ยในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวันเราเป็นไงบ้าง
ก็กลิ่นนะคะเวลาทานอาหารหรือว่าเวลานอนเวลาอะไรเงี้ยเหม็นไปหมดเลยค่ะ
อืม อื เหม็นเห็นว่าเหม็นจนปวดหัวปวดอะไรเลย
ใช่ค่ะต้องใส่แมสตลอด
อืม
อยู่คนเดียวก็ต้องใส่ค่ะ
เอาแล้วอย่างเด็กคนชราอะไรเด็กเขาจะอยู่ไงเขาต้องทน
คนป่วยก็เขาเดินหนีไปทางไหนไม่ได้เขาก็ต้องนอนดมอยู่แบบนั้นแหละค่ะ
อืม
เป็น10-20 ปีมาแล้วค่ะไม่ใช่วันสองวัน
ครับแล้ว แล้วปัญหาเรื่องของแมงวันอะไรมีไหม
มีค่ะทั้งแมงหวี่ทั้งแมงวัน
ก็เยอะ เยอะขึ้นเลย
ค่ะ
เราเห็นว่ามีหน่วยงานเนี่ยเคยเข้าไปตรวจสอบหลังที่เรามีการร้องเรียนเนี่ยมันเป็นไง
ก็หายไป2-3 วันค่ะแบบวันนี้แหละค่ะ
อืม
หาย
อืม
แต่พอเขาให้หลังปุ๊บ
เหม็นเหมือนเดิม
คักกว่าเดิมค่ะ
อืมเราอยากให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการยังไงกับโรงงานนี้
ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้โยกย้ายโรงงานออกจากชุมชนค่ะ
อืม
อยากให้ขยับขยายไปที่อื่นที่ที่ไม่มีชุมชนอยู่
ครับ จากให้หน่วยงานมาตรวจสอบเขามีคำแนะนำเราไงบ้าง
ก็แนะนำเรื่องบ่อเนาะก็ให้ทำเป็นบ่อพลาสติกข้างล่าง
อ่า หุ้ม
หุ้มพลาสติกล่าง
อ่า
ทุกบ่อเลย
อ่า
แล้วพี่ก็รับปากประมาณตุลาพฤศจิกา
อ๋อจะให้มันแล้วเสร็จเพราะตอนนี้ทำไม่ได้เพราะติดฝน
ใช่สิ ทุกฝนเพราะว่า
อ๋อ
ยกเว้นไม่มีฝนพี่ก็จะดูดพักไปทีละบ่อ
อ๋อตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่บ่อนะหก
มีทั้งหมด6บ่อ
ก็ทำทั้งหมดเลย
ทำทั้งหมด5บ่อบ่อน้ำดีบ่อเลี้ยงปลาไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อเพราะมันมีบ่อปูนบ่อหนึ่ง
มันบ่อปูนก็ไม่ต้องทำที่เขาบอก
ก็ทำเท่ากับคำห้า
สี่บ่อเพราะอันนี้บ่อน้ำดีอันนั้นมันอยู่ใน
สี่บ่อ อ๋อจากทั้งหมดหกเนี่ยทำแค่สี่
สี่เพราะมันเป็นบ่อ
อ๋อเพราะที่ตัวหน่วยงานลงพื้นที่มาเนี่ยเขากลัวว่ามันจะซึมจากใต้ดิน
จะใช่ตรง
ลงไป
ข้างนอก
อืม
แล้วอันที่สองเรื่องกลิ่นตอนนี้พี่ใช้ EM ใช้ EM กินแล้วก็ราดคอกอันที่สองพี่ใช้
EM
ยาดับกลิ่นสเปรย์
อืม
ทุกวัน
ครับ
เช้าเย็น
อันนี้เราก็อยากจะทำปรับปรุงเพื่อให้อยู่กับชาวบ้านให้ได้
ปะปงก็อยู่ได้ใช่ใช่ใช่
อืม ครับไอ้อย่างมันเกิดอะไรผิดพลาดไปอยากจะขอโทษชาวบ้านไหมอะไรแบบ
ก็ต้องขอโทษถ้ามีอะไรต้องขอโทษเขาแล้วเพราะว่าวิ่งผ่านก็ต้องขอโทษเขาตลอดไง
อืมอืม ครับ
บอกว่าถ้ามีอะไรก็บอกกันนะ
อืม ก็มีอะไรก็ให้ชาวบ้านเข้ามาคุยกับเราได้
บอกว่าเพราะคนมันอยู่อาศัยกัน
อืมพึ่งพากัน
พึ่งคนเราอยู่พึ่งพากัน
โอเคแต่เรารับปากว่าเราจะแก้ไขปัญหา
ครับ ใช่เพราะเมื่อกี้รับปากในอำเภอแล้วต้องรีบทำ
โอเค
ครับ
เนี่ยมีปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็น้ำเสียเนี่ยเราลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือตอนนี้คือ ทางโรงงานเขาก็ให้ความร่วมมือดีแต่เพียงว่าไอ้ตอนเนี้ยที่มันเทอยู่แบบเนี้ยแล้ว
ครับ ครับ
ก็ทีหลังน้ำ
มันเป็นที่สูง
ได้แล้วทีหลังน้ำมันก็ไหล
เอียงลงไป
ลงอีสานเขียว
ครับ
ไหลคลองอีสานเขียว
อืมกลัวน้ำไหล
ใช่ผมก็เลยให้เขากันบล็อกไว้
ครับ
กันบล็อกเอาไว้แล้วก็ สักอีกสักเดือนนึงผมจะมาตรวจใหม่
อืมเขารับปากว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนไหนครับ
พอร้าน ประมาณสัก
พฤศจิกา
นั่นแหละประมาณเดือนพฤศจิกายน
อ๋อให้หมดฝนก่อน
ให้หมดฝน
อืมครับอยากอะไรจะบอกถึงพี่น้องประชาชนไหมครับที่ให้
บอกชาวบ้านไม่ต้องเป็นห่วงคือ ทางราชการดูแลเต็มที่
ครับมีอะไรก็มาร้องได้
ไม่มีปัญหาคือ ถ้าหากว่ามีอะไรแบบไหนก็บอกมา
ครับ
เดี๋ยวนายอำเภอจะลงไปจัดการให้
ได้ครับครับครับ
ครับ